นี่นะคะ คิ้วสักมานะคะ สองข้างไม่เท่ากันค่ะ แล้วก็เป็นคิ้วยักษ์ไม่สม่ำเสมอกันนะคะ นี่ค่ะ อีกข้างหนึ่งเข้มยังเห็นได้ชัดค่ะ โหงวเฮ้งไม่มีเลย เข้มมาก น่าจะเป็นสีเคมีนะคะ แล้วก็เกาเนี่ยค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์นกแก้วค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์จะมาล้างคิ้วค่ะ ล้างสีคิ้วนะคะ อันนี้มาดูใกล้ๆกันนะคะ เป็นคิ้วสีเคมีเห็นไหมคะ สีเคมีนะคะดำปึ๊ดเลยเห็นไหมคะ เนี่ยสองข้างคนละทรงด้วยนะคะ อันนี้วางยาชานี่มันจางลงแล้วนะ นี่วางยาชานี่คือถือว่าจาง แต่ก่อนวางยาชานี่ดำไปนะคะแล้วทีนี้ อันนี้วางยาชาจะจางลงแล้วนี่คือสีสักตัวหรือสีเคมีที่ไม่ค่อยมีคุณภาพนะคะ ถ้าสีมีคุณภาพจะไม่ใช่สีนี้เด็ดขาดนะคะ จะไม่เป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาสักคิ้วถูกๆอาจารย์จะบอกเลยนะคะ คนส่วนมากคิดว่าสักที่ไหนก็ได้ ขอให้ราคาถูกๆ จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะนะคะ การสักคิ้วให้ดูไลฟ์สด ไม่ว่าร้านไหนสถาบันใดโรงเรียนใด อาจารย์แนะนำให้คุณดูไลฟ์สดนะ แล้วคุณจะเห็นของจริง โดยไม่มีการตัดต่อนะคะมาเริ่มกันนะคะ อาจารย์เตรียมแล้วนะคะ ล้างคิ้วด้วยน้ำยา NK Super Clean 888 ปลอดภัยแน่นอนค่ะ จากห้องแลบฟิโอนานะคะนะเทลงไปเขย่าขวดให้มากๆ แล้วก็เทลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อาจารย์ใช้เข็มนะคะ5แบนเพราะพื้นที่กว้างนะคะ ใช้เข็ม5แบนแล้วก็เปิดเครื่องกันนะคะ ดูนะคะ เข็มยาวอย่างนี้คือยาวไปเอานิดเดียวค่ะโผล่นิดเดียวนี่ประมาณนี้ค่ะ มองเห็นเบาๆนะคะ นิดเดียวไม่ต้องเยอะค่ะ ดูดน้ำยาขึ้นมานะคะ การล้างเนี่ยเราเน้นตรงไหนที่มันดำก่อน ถ้าดูมันดำๆเอาที่มันดำๆก่อนนะคะ ไม่เหมือนการสักคิ้วนะ สักคิ้วจะเริ่มจากหาง แต่ถ้าล้างคิ้วเนี่ย ก็เริ่มจากที่มันดำก่อนเนี่ยเห็นไหมคะว่าเบามากๆเลย เนี่ยค่ะดูถูมืออาจารย์ยังไม่เข้าเลยดูถุงมือเห็นไหม อย่างนี้เลยค่ะ เราทำเบาๆค่ะ สะกิดเบาๆไม่ทำลายผิวนะคะ ไม่ต้องแบบโหเล่นกันแบบซับแรงเลยไม่ใช่นะคะ การแก้คิ้วต้องใจเย็นๆ ต้องใช้เวลานะคะ บอกลูกค้าเลยถ้าใจร้อนแก้ไม่ได้ค่ะ นะคะ อย่างคุณพี่ท่านนี้นะคะ สักคิ้วไปแล้วดำนะคะ ไปหาอีกร้านหนึ่งทำเขาก็ทำ คิ้วอะไรไม่รู้ให้ ก็จบไม่จบอยู่ดีค่ะ คือต้องการครั้งเดียวจบมันก็ไม่จบค่ะ แล้วก็ถ้าราคาเงินไม่ถึง ไม่สู้เขาก็ไม่ล้างให้อยู่แล้วค่ะนะคะ เขาก็จะเอาสีมาโปะโปะพอให้มันจบจบผ่านๆไปวันนี้อะ ได้เงินคุณไปก็แค่นั้นแหละค่ะนะคะ เพราะต้องพูดกันตรงๆกันนะคะ แบบเปิดใจคุยกันว่า น้ำยาขวดหนึ่งไม่ใช่ถูกๆนะคะ น้ำยากันขวดหนึ่งกัน3,900 5,800กันไปแล้วนะคะ น้ำยาน่ะ ไม่ใช่ถูกๆนะคะ นะ แตะเบาๆงี้ค่ะ เขย่าตะข่ายผิวหนังนะคะ แตะเบาๆไป เราจะล้างเกินแผลนิดนึงเกินผิวนิดนึงได้ค่ะทีนี้การล้างแผลนะคะเบาๆเห็นไหมคะเบาๆไปอย่างนี้ จะเกินผิวนิดนึงอะลอยออกมานิดนึงไม่เป็นไรค่ะไม่เหมือนการสักนะคะนิดนึงออกมานิดนึงได้นะคะ ทายารักษาแผลก็หายนะคะ แล้วเวลาล้างไปแล้วปุ๊บนะคะเวลาลอกออกมาแล้วเป็นรอยแดงๆโอ้โหบางคนตกใจนะคะ คนที่ไม่มีความรู้ซื้อน้ำยาไปล้างแล้วก็ตกใจไม่ต้องตกใจหรอกค่ะวิทยาศาสตร์ง่ายๆเลย จริงๆเนี่ยผิวเรามีสีแดงไหมคะมีไหมคะครูสา
อืม อืม
มองไม่เห็นเพราะอะไรลูก
เพราะสีกบอยู่
สีมันบังพอเราดึงสีออกมันก็ต้องเป็นรอยแดงเป็นผิวปกติเพราะมันโดนเข็มการสักก็คือโดนเข็มเหมือนกันถูกไหมคะ มีรอยแดงอยู่แล้วค่ะรอยแดงเหมือนอะไรคะเหมือนเราบีบสิว ทายาหายไหมหาย หายช้าหายเร็วขึ้นอยู่กับอะไรคะ
สภาพผิว
สภาพผิวแต่ละบุคคลนะคะดูการดูแลรักษาเหมือนเราเป็นสิวบางคนเป็นสิวบีบสิวปุ๊บเป็นรอยดำเห็นไหมคะ
อืมใช่
บางคนบีบสิวไม่เป็นรอยดำอาจารย์ไม่เป็นนะคะ
อืม
อาจารย์บีบสิวจะไม่เป็นรอยดำนะเพราะอาจารย์ใช้เครื่องสำอางฟิโอน่าอาจารย์ทาแล้วมันก็กลายเป็นรอยแดงแล้วก็จางไปเลย แต่ถ้าบีบสิวแล้วไปใช้เครื่องสำอางที่มีรอยแบบที่มีแบบเคมีนะคะตรงๆมีสารเคมีเยอะๆผิวดำค่ะรอย นะคะแป๊บหนึ่งนะคะทีนี้นะคะพอเราทำไปแล้วนะคะมาดูนะ ทำไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะเช็ดให้ดู บางคนถามว่าทำยังไงเห็นไหมดูมันออกมาเห็นไหมคะ มีทั้งสกรีนนะเนี่ยขาวๆออกมาเนี่ย
อืม
คิ้วเนี้ยมีสกรีนผสมเพราะว่า คนสักคิ้วบางคนน่ะเขาจะเอาสีสกรีนผสม สีเคมีเพื่อสักให้มันติดดี เพราะสกรีนมันจะเป็นอนูเหมือนปูนฉาบบ้านมันทำให้ติดดีเพราะว่าสีเคมีโดยตรงของมันเลยน่ะมันจะด่าง เขาถึงผสมสีสกรีนเข้าไปเห็นไหมเนี่ยขุดออกมาเป็นขุ่นๆเงี้ยรู้เลยว่าสกรีนอาจารย์จะรู้เลยว่าสกรีนเนี่ยกำลังออกมาแล้วอ่ะล้างยังไงถึงจะรู้ว่าหมดรู้ล้างยังไงถึงจะรู้ว่าให้เลิกล้างเห็นไหมมันเขียวขึ้นมาอย่างเงี้ย เป็นกระดานขึ้นมาเหมือนผลส้มอย่างเงี้ยค่ะนี่แหละคือหยุด นะให้หยุดล้างอย่างเงี้ยคือโอเคได้แล้วเนี่ยมันขึ้นมาเป็นดำๆเขียวๆเหมือนผลส้มอย่างเงี้ยคือโอเคแล้วนะคะ แล้วก็หมักสีลงไปค่ะพอดำเสร็จปุ๊บหมักลงไปนิดนึงเบาๆ นะคะเห็นไหมทำง่ายๆเลยไม่ได้ยากอะไรนะคะต่อค่ะทีนี้พอเราดูแล้วปุ๊บต่อพื้นที่เลยค่ะถ้าเราทำต่อกันได้ไหมได้ถ้าเราไม่กลัวเลอะมือถ้าเรากลัวเลอะมือมาหัวท้ายนะคะวิธีล้างนะคะเปิดเข็มนิดเดียวตั้งเข็มให้ตรงๆกับผิว ดึงผิวตรงตึงๆเห็นไหมคะเนี่ยตึงๆเลยนะเอาตึงๆเลยนะ ผิวต้องตึงนะคะ น้ำยาปลอดภัยค่ะถ้าน้ำยาไม่ปลอดภัยสังเกตนะเวลาวางลงไปอย่างเงี้ยปุ๊บนะมันจะเป็นฟองๆนั่นคือน้ำกรดนะคะบอกก่อนน้ำยายี่ห้ออะไรแตะลงอย่างเงี้ยฟองฟอดนะน้ำกรดชัดๆเลย ถ้าเป็นอย่างเงี้ยธรรมดาอย่างเงี้ยไม่เป็นไรค่ะนะคะ บางยี่ห้อเนี่ยแตะลงไปเนี่ยลามวุบทันทีเลยน้ำกรด อันนี้คือทำจากห้องแลบปีโอน่าเลยนะคะ มีส่วนผสมของตัวยาจากอเมริกาเยอรมันและไทยค่ะตัวนี้ ผสมรางจืดด้วยนะคะ ตัวเนี้ย ท่านอาจารย์ธนพรท่านบอกผสมรางจืดอย่างดีเลยปลอดภัย รางจืดมันทำหน้าที่อะไรคะรู้ไหม ดึงพิษผิว กินก็ได้ ทาก็ได้รางจืดเห็นไหมคะผสมในเวชสำอางทุกตัว ใช่ มันเป็นฤทธิ์เย็นค่ะ ทำให้ล้างพิษทุกอย่างในร่างกายได้ ส่วนตัวดึงสีขึ้นมามาจากอเมริกาค่ะ นะคะ ตัวดึงสีขึ้นมามาจากอเมริกากับเยอรมันนะคะ ตัวนี้ เพราะว่าเราต้องสั่ง ผลิตภัณฑ์บางตัวนะคะมาจากต่างประเทศเพื่อมาใช้ถ้าเป็น NK Super Clean นะคะ เห็นไหมคะ ไม่ได้มีอาการบวมแดงใดๆนะเห็นไหมคะ เห็นไหมถูเบาๆคือเปิดเข็มบางมาก เวลาเราทำแบบนี้เราเป็นคืออะไรคะมันคือการเขย่าอะไรคะตะข่ายผิวหนัง เนี่ย มันคือการตะข่ายเขย่ากับตะข่ายผิวหนังนะคะ ขนคิ้วอยู่ทุกเส้นเหมือนเดิมค่ะ ถ้าล้างคิ้วแล้วขนคิ้วร่วง มันจะบอกให้ส่วนมากที่ล้างคิ้วขนคิ้วร่วงเกิดจากอะไรไหมคนคือเขาโบกสกรีนรอบคิ้วอะ แล้วขนคิ้วมันไม่มีออกซิเจนหายใจแล้วมันตายคา ผิวมันหายใจไม่ได้แล้วมันก็ตายพอเราเอาน้ำยาไปแตะนิดเดียวมันร่วงออกหมดอันนั้นคือมันตายตั้งแต่อยู่ในตัวเราแล้วล่ะ ในตัวในคนละแต่ว่าไม่มีใครไปขุดมันออกมาจริงๆอ่ะมันโดนสีสกรีนโบกมันก็ตายไปแล้วโคนคิ้วนะคะ สีสกรีนนี่ไม่ใช่เรื่องดีนะมันมองเดี๋ยวไม่มีอะไรมากมายแต่สกรีนนี่อันตรายพอสมควร เพราะมันแข็งมันเป็นอนูที่หนักเป็นแป้งเหมือนปูนฉาบบ้าน วางอย่างนี้ค่ะแล้วก็เช็ดดูนะ มันจะดึงค่อยๆดึงสีขึ้นมาแต่ ให้เช็ดประมาณ 2-3 รอบนะคะ 2-3 รอบได้ บางคนน่ะก็จะขึ้นเขียวขึ้นมาเลยก็มีค่ะแล้วแต่เลือด บางคนก็จะมี เกล็ดเม็ดเลือดที่แตกต่างกันไปก็จะเขียวขึ้นมาหรือบางคนก็จะเจอสีสกรีนก็จะเป็นขุ่นๆขาวๆอันนี้มีความขุ่นขาวเนี่ยคือสกรีนเยอะ อันนี้มีสีสกรีนผสมนะคะ คิ้วนี้มีสกรีนผสมคนเนี้ย ถ้าเป็นเคมีเต็มๆน่ะมันจะออกเขียวๆเลย เพราะว่ามันจะมีบางคนเขาสอนนักเรียนก็คือเอาสีสกรีนผสมสีเคมี <coughs> บางที่เขาจะสอนนักเรียนนะคะเอาสีสกรีนผสมสีเคมี เพื่อติดดี เพราะเคมีจริงๆมันเป็นไอออนออกไซด์มันเป็นแม่เหล็กเวลาสักลงไปแล้วมันด่างตอนสักก็ติดง่ายพอลอกมาแล้วด่างเขาก็เลยหาวิธีให้มันเกาะติดกัน เขาเลยเอาสกรีนนะสีสกรีนสีเนื้อเนี่ยผสมเข้าไปเนี่ยคือผสมสีสกรีนสักรู้เลยเนี่ยถ้าเอามาเป็นขุ่นๆอย่างเงี้ย วันนั้นล้างของ เพื่อนพี่แหม่มออกมาเขียวเห็นปะนั่นแหละ ก็ตัวนี้แหละ กับล้างพี่อะไรนะอีกคนหนึ่งอะเราล้าง NK แล้วก็เขียวนะ อันนั้นคือเขาไม่มีสกรีนอันนั้นเคมีชัดๆอันนี้มันเริ่มเขียวละอันนี้เคมีผสมสกรีนมันจะออกขาวๆขุ่นๆมีสีเคมีผสมสีสกรีนในตัว จะออกขาวขุ่น ถ้าสีที่ไม่มีสกรีนผสมก็จะออกเป็นเขียวเลย นะ เป็นเขียวขึ้นมาเลย โอเคเห็นไหม หมักไว้ค่ะรอบมาต่อมาเป็นรอบที่สองก็ไล่มาค่ะ ให้มันดึงนะคะเขาเรียกว่าให้ขบวนการ microphage microphage คือการที่เม็ดสี เอาน้ำยาไปเก็บกินเม็ดสีแล้วก็ดันขึ้นมาข้างบน นะคะ แล้วก็เปลี่ยนกลายให้มันเป็นสีที่อ่อนลงแล้วตกสะเก็ดเป็นแผ่น แล้วรอที่จะลอกออกนะคะ น้ำยา NK ข้อดีคือมันซึมในผิวได้ลึก ถึงใช้พร้อมสมมติว่าเราสักคิ้วแล้วเอาน้ำยา NK มาล้างข้างๆล้างเนี่ยมันเอาสีที่สักออกหมดเลย น้ำยา NK เนี่ย เพราะว่ามันดึงสิ่งแปลกปลอมออกจากร่างกายได้ดีมากอย่างที่บอกว่ามันผสมรางจืดนั่นแหละ อันนั้น มันเป็นสมุนไพรที่ดีที่สุดแล้วล้างจืดล้างพิษได้หมดนะคะปลอดภัย เห็นไหมคะ ถ้าน้ำยาตัวไหนแตะลงไปอย่างนี้แล้วแบบเป็นฟองฟองฟอดฟอดนะโอ้โหเลิกใช้เลยค่ะ น้ำกรดชัดๆ อันนี้ไม่มีนะคะสบายๆเลยเห็นไหมคะ แล้วการใช้ยาชาก็สำคัญบางคนก็ ไปใช้ยาชาถูกๆบางคนก็ใช้ยาชาแรงๆที่จำได้ไหมที่ มีคนบางคนเอามาวางตา2 นาที 3 นาทีอะไรนั่นน่ะอันตราย มาใส่น้ำยาอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่ายาชาที่มันแรงจนเกินไปมันทำให้ผิวเบิร์นพอเราเอาน้ำยาลงปุ๊บมันต้านพอมันต้านกันแล้วเอาไปใหญ่เลยเพราะนั่นจะมีองค์ประกอบหลายๆอย่างในการแก้คิ้วพังหรือน้ำยาล้างคิ้วเนี่ยเอายาชาที่มันพอประมาณ ถ้าเป็นยาชาอาจารย์ใช้ของ ตัวนี้ค่ะซูเปอร์เอทตัวนี้นะคะยี่ห้อนี้ ยาชานาโนไม่อันตรายค่ะเห็นไหมวางก็ไม่มีนะไม่มีดำไม่มี burn ไม่แดงค่ะใช่ ผิวปกติ แรงเกินไม่ใช่ดีนะคะยาชาไม่ดีเลย กัดผิว ล้างคิ้วอย่างเงี้ยเหรอลอกมาดำกว่าเดิมอีกค่ะถ้าเป็นยาชาแรงๆแบบนั้นอะ ไม่เหมาะกับยาชาแรงๆไม่เหมาะกับการมาวางล้างคิ้วจำไว้เลย เพราะว่ารอยนั้นจะดำไหม แทนที่จะล้างแล้วเบาลงด้านดำกว่าเดิมไหม้กว่าเดิม การใช้อะไรแต่ละอย่าง มันมีเหตุและผลของมันอาจารย์ถึงบอกเลยว่าบางคนน่ะ จะเอาอะไรรถเบนซ์ไปซ่อมรถโตโยต้าได้ไหมล่ะ มันก็ไม่ได้นะคะ ทั้งที่รถเหมือนกันนี่แหละ เหมือนกัน เราป่วยเนี่ย เราเป็นคิ้วอย่างเงี้ย จะเอาน้ำยาล้างคิ้วแบบแรงๆมาใช้กับผิวคนอ่อนแอก็ไม่ได้ มันถึงมีน้ำยา NK ถึงมีสองสูตร มี for body กับ for face นะคะ แบบอ่อนโยนเห็นไหมจะมีสองสูตร เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะจะให้ดู มันเป็น for face กับ for body body เนี่ยคือดำๆอย่างเงี้ยเข้มๆอย่างเงี้ย ถ้า for face ก็เป็นคิ้วแบบนาโนธรรมดา หรือผิวอ่อนแอ มันถึงทำมาสองสูตรเลยนะคะ เพราะนั้นช่างต้องมีสองสูตรนะคะ ช่างต้องมีสองสูตร ถ้าตอนนี้ซื้อสองสูตรอาจารย์แถมคลิปสอนฟรีให้เลยนะคะ เพราะคุณต้องมีสองสูตรอยู่แล้วค่ะ ช่างคนเป็นเบาหวานสเตียรอยด์คุณจะมาใช้ for body ไม่ได้นะ ผิวเขาอ่อนแอต้องใช้ for face อันนี้นะคะ เราล้างหมดทั้งหมดแล้วนะคะ เราล้างจากรอยที่เข้มที่สุดขึ้นไป เราล้างทั้งหมดแล้วเนี่ย ทั้งหมดเลยนะคะ ล้างทั้งหมดแล้ว เราเช็ดดูแล้วนะคะ เราเช็ดดูแล้วว่า เออ โอเค มันเป็นกระดานขึ้นมาแล้ว มันเป็นแข็งแข็งกระดาน กระดานกระดานขึ้นมาเหมือนผลส้มแล้วนะคะ อาจารย์จะสอนนะคะ ดูนะคะ ดูขั้นตอนนะ ถ้าเราล้างมันจนขึ้นแบบกระดานแล้วเนี่ยทำยังไง เอาสำลีใส่น้ำเกลือค่ะนะคะ เอาสำลีนะคะ ใส่น้ำเกลือนะคะ สำลีใส่น้ำเกลือแบบนี้นะคะ ใส่น้ำเกลือนะคะ เช็ดนะคะ เช็ดดู เช็ดดูปึ๊บ เป็นแบบแดงๆอย่างเงี้ยไม่ต้องตกใจนะคะ อย่างนี้แหละค่ะ ถูกต้องเลยนะคะ นี่ค่ะ อย่างนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ แดงๆแบบนี้นะคะ ให้ล้างจนเป็นแดงๆดำๆขึ้นมาเป็นผลเนี่ย เป็นผลส้มกระดานเนี่ย อย่างนี้ เสร็จแล้วนะคะ ให้เอาน้ำยาเนี่ยแตะอย่างนี้ค่ะ ไม่ต้องเปิดเครื่องนะคะ หมักลงไปค่ะ ดูนะคะ หมักลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องเกาแล้วนะคะ แม้ขนคิ้วเหลือทุกเส้นเหมือนเดิมค่ะ นะคะ แตะลงไปค่ะ ถามว่าแสบไหม แสบนิดๆอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องว่าไม่แสบ แสบนิดๆอยู่แล้ว น้ำยายี่ห้อไหนก็แสบ การล้างแผลโดยใช้น้ำยากับการเลเซอร์ต่างกันอย่างไร เลเซอร์ถ้าล้างแผลเนี่ยครั้งเดียวมันเปิดแผล คนบางคนอาจจะไม่ชอบ มันเปิดแผล มันอย่างงู้นอย่างนี้ มันน่ากลัวอะไรก็ว่าไป แต่นั่นคือข้อเสียของมันคือการเปิดแผล ข้อดีของมันคือล้างออกแทบจะหมดเลยนะ ได้ 50% ถึง 80-90% เลยนะ จะบอกให้ หมักไว้ค่ะที่รัก หมักไว้เลยเนี่ย หมักไว้ หมักไว้อย่างเงี้ย ประมาณสักกี่นาทีคะ 2 ถึง 5 นาทีนะคะ 2 ถึง 5 นาทีแล้วก็มาเช็ดออกนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวค่อยมาเช็ดออกนะคะ มันจะดึงสีขึ้นมากองขึ้นมาเลยค่ะ รอแป๊บหนึ่งค่ะ โอเค อันนี้นะคะ เราล้างหมดทั้งหมดแล้วนะคะ เราล้างจากรอยที่เข้มที่สุดขึ้นไป เราล้างทั้งหมดแล้วเนี่ย ทั้งหมดเลยนะคะ ล้างทั้งหมดแล้ว เราเช็ดดูแล้วนะคะ เราเช็ดดูแล้วว่า เออ โอเค มันเป็นกระดานขึ้นมาแล้ว มันเป็นแข็งๆ กระดาน กระดาน กระดานขึ้นมาเหมือนผลส้มแล้วนะคะ อาจารย์จะสอนนะคะ ดูนะคะ ดูขั้นตอนนะ ถ้าเราล้างมาจนขึ้นแบบกระดานแล้วเนี่ย ทำยังไง เอาสำลีใส่น้ำเกลือค่ะนะคะ เอาสำลีนะคะ ใส่น้ำเกลือนะคะ สำลีใส่น้ำเกลือแบบนี้นะคะ ใส่น้ำเกลือนะคะ เช็ดนะคะ เช็ดดู เช็ดดูปึ๊บ เป็นแบบแดงๆ อย่างเงี้ยไม่ต้องตกใจนะคะ อย่างนี้แหละค่ะ ถูกต้องเลยนะคะ นี่ค่ะ อย่างนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ แดงๆ แบบนี้นะคะ ให้ล้างจนเป็นแดงๆ ดำๆ ขึ้นมาเป็นผลเนี่ย เป็นผลส้มกระดานเนี่ย อย่างนี้ เสร็จแล้วนะคะ ให้เอาน้ำยาเนี่ยแตะอย่างนี้ค่ะ ไม่ต้องเปิดเครื่องนะคะ หมักลงไปค่ะ ดูนะคะ หมักลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องเกาแล้วนะคะ แม้ขนคิ้วเหลือทุกเส้นเหมือนเดิมค่ะ นะคะ แตะลงไปค่ะ ถามว่าแสบไหม แสบนิดๆ อยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องว่าไม่แสบ แสบนิดๆ อยู่แล้ว น้ำยายี่ห้อไหนก็แสบ การล้างแผลโดยใช้น้ำยากับการเลเซอร์ต่างกันอย่างไร เลเซอร์ถ้าล้างแผลเนี่ยครั้งเดียวมันเปิดแผล คนบางคนอาจจะไม่ชอบ มันเปิดแผล มันอย่างงู้นอย่างนี้ มันน่ากลัวอะไรก็ว่าไป แต่นั่นคือข้อเสียของมันคือการเปิดแผล ข้อดีของมันคือล้างออกแทบจะหมดเลยนะ ได้ 50% ถึง 80-90% เลยนะ จะบอกให้ หมักไว้ค่ะที่รัก หมักไว้เลยเนี่ย หมักไว้ หมักไว้อย่างเงี้ย ประมาณสักกี่นาทีคะ 2 ถึง 5 นาทีนะคะ 2 ถึง 5 นาทีแล้วก็มาเช็ดออกนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวค่อยมาเช็ดออกนะคะ มันจะดึงสีขึ้นมากองนะคะ หมักสีไว้นะคะ หมักน้ำยาไว้นะคะ เราเอาน้ำยาเนี่ยโปะไว้ประมาณ 2 ถึง 5 นาทีนะคะ ให้เราเอาน้ำเกลือเหมือนเดิม น้ำเกลือใส่สำลีนะคะ เช็ดเหมือนเดิมค่ะ นะคะ เช็ดออกเบาๆ แตะลงไป เช็ดเบาๆ เห็นไหม เห็นไหม ขึ้นมาเต็มเลย เห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นไหม ดำขึ้นมาเต็มเลย ชัดเลยไหมคะ เห็นความดำขึ้นมาไหมคะ เนี่ย เห็นไหม เป็นดำกระดานขึ้น เราหมักไว้อย่างนี้แหละค่ะ นี่คือน้ำยา NK นะ พอเราเปิดได้เรียบร้อยแล้ว หมักปุ๊บดำ เมื่อกี้ยังไม่ดำเห็นไหมคะ มันจะเป็นขบวนการของไมโครฟาจ มันจะดึงสีขึ้นมากองให้เราเห็นเลยนะคะ เห็นไหม สบายมาก เนี่ยคืออาจารย์ธนพรท่านบอกว่าให้หมัก หมักแป๊บหนึ่ง แล้วมันจะมีขบวนการของมัน มันจะเป็นกระดานขึ้นไปขบวนการของไมโครฟาจ เสร็จแล้วนะคะ เราก็น้ำยานะคะ ตัว Bepanthen First Aid นะคะ Bepanthen นะคะ ใช้ Bepanthen First Aid นะคะ Bepanthen First Aid ทาลงไปค่ะนะคะ ทาลงไปนะคะ ทาลงไปเลยนะคะทาลงไปเลย อบลงไปเลยหมายถึงวันนี้โอบทาแบบนี้ได้ แต่ถ้ากลับบ้านทาหนาอย่างนี้ไม่ได้นะคะ เราจะทาแค่วันแรกนะคะ ก็จะเป็นการห้ามเลือดห้ามอะไรด้วยนะคะ ห้าม รอยน้ำเหลืองหรือเลือดที่ไหลออกมาด้วยถ้าทาเยอะนิดนึงค่ะนิดเดียวแป๊บเดียว ทาไว้อย่างเงี้ยค่ะนวดทาไว้อย่างเงี้ยสัก5 นาที 10 นาทีนะคะเวลาล้างคิ้วไปแล้วอย่าให้ลูกค้าลุกกลับบ้านเดี๋ยวนี้ไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะ เนี่ย ให้เขาอยู่อย่างนี้สักประมาณสัก10 นาที จนกว่าจะไม่มีอะไรไหลออกมาจนหยกแผลจะแห้งเป็นปกติ ค่อยให้ลูกค้ากลับบ้านนะคะ แล้วบีเปนเทน First Aid ตัวนี้นะคะให้ทานะคะ หลังจากที่เราอะไรคะบีเปนเทน First Aid หลังจากอะไรคะ หลังจากอาบน้ำ เช้าเย็นหรือระหว่างวันเที่ยงก็ได้นะคะเวลาเราไปทำงานข้างนอกเหงื่อออกเนาะสกปรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราใช้น้ำเกลือเราพกน้ำเกลือเลยค่ะช่วงที่คุณล้างคิ้วต้องพกน้ำเกลือกับบีเทน First Aid ไปไหนไปด้วยค่ะ ยิ่งกว่าเครื่องสำอางอีกนะคะ อยู่ว่างก็สำลีนะคะแตะเบาๆเช็ดเบาๆเช็ดเบาๆเสร็จแล้วใช้บีเทน First Aid ทาบางๆเอาบางๆนะคะไม่ได้ทาหนาแบบนี้นะคะเอาบางๆใช้ได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะนะคะอันนี้คือใช้จนกว่าแผลจะแห้งตกสะเก็ดแล้วลอกออกนะคะหลังจากลอกออกไปแล้วคุณยังสามารถทาบีเทน First Aid ได้อีกต่อเนื่องไปสักรวมๆกับแผลวันแรกกับยาวไปประมาณสัก15 วันถึง1 เดือนได้เลยนะคะ แล้วแผลจะดีจะสวยไม่ดำไม่เบิร์นไม่ไหม้ให้ทาก่อนแต่งหน้าก็ได้นะคะโอเคเนาะอันนี้ในการดูแลรักษานะคะส่วน ในเรื่องของการมีอย่างหนึ่งอีกแผลนะคะเวลามันตกสะเก็ดแห้งแล้วเนี่ยมันจะ ง้างหัวกับง้างหาง หัวคิ้วกับหางคิ้วจะง้างก่อนอย่าฉีกอย่าดึงอย่าแกะอย่าแคะอย่าเกาอันนี้สำคัญมากให้ใช้กรรไกรตัดเล็บค่อยๆแงบๆมันง้างออกแงบๆเอาอย่างเงี้ยค่ะอย่าฉีกเด็ดขาดถ้าฉีกเป็นคีลอยด์แผลเป็น1,000,000%ค่ะนะคะอันนั้นไม่ได้เลยนะคะค่อยๆเล็มซ้ายเล็มขวาไปอย่าไปฉีกกวกกากอุ้ยมันเขี้ยวดึงเลยอย่างเงี้ยไม่ได้ค่อยๆเล็มเล็มเล็มไปนะคะอันนี้ในเรื่องของการดูแลแผลด้วยตัวของเราเองนะคะอ่ะนี่คือการดูแลแผลด้วยการกินยาทายานะคะหรือบางคนก็เฮ้ยมันบวมๆคันๆมันไปกินปลาแดกปลาร้าส้มตำแล้วมันคันยิกๆอย่างเงี้ย ไปซื้อยาแก้อักเสบมาทานนะคะฆ่าเชื้ออักเสบก็ได้แล้วนะคะไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะ นะคะเราวางบีเพน First Aid ไปแล้วรอบหนึ่งนะคะทีนี้เราวางอีกรอบสองนะคะ ทาสองรอบค่ะเมื่อกี้วางหนึ่งรอบไปแล้วนะคะ แล้วเราก็ เอาสำลีรูดออกนะคะเช็ดออกเพราะมันจะมีแบบเยิ้มๆแบบเหมือนคล้ายๆมีน้ำเหลืองมีเลือดซิบๆนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะนิดเดียวเปิดแผลยังไงก็มีเหมือนเราถลอกนั่นแหละค่ะเป็นเรื่องปกติ ทาสองรอบในวันนั้นนะภายใน10 นาทีทาสองรอบนะคะ ทาไว้สองรอบ ทาไว้2รอบจนกว่ารู้สึกว่าไม่มีอะไร ไหลเยอะเราก็นั่งดูพิจารณาดูอ่ะช่วงที่เราดูเราก็คุยกันอีกรอบนึงนะคะอ่ะวิธีการนะคะดูแลรักษาแผลอีกแบบหนึ่งก็คือการทาน การกิน คือสำคัญมากการกินการทานนะคะสำคัญมากๆคือ1อาหารทะเลไม่ได้เลยคุณรู้ไหมว่าอาหารทะเลมีสารอะไรบ้างกว่าจะมาถึงเรานี่เขาหมักอะไรมาบ้างแล้วอาหารทะเลนี่ไม่ได้ ตัวดีคือปลาหมึกกินปุ๊บหนองขึ้นเป็นขาวๆเลยค่ะแล้วลูกค้าก็จะวิ่งไปหาหมอว่าฉันติดเชื้อไม่ใช่ค่ะคุณกินปลาหมึกค่ะคุณกินสารพวกนี้เข้าไปในตัวข้อหนึ่งข้อที่สองคือพวกแอลกอฮอล์ของหมักของดองแอลกอฮอล์ไม่ได้เหล้าเบียร์ก็เป็นของหมักของดองก็จะเกิดอาการคันนะคะแล้วก็ อีกอย่างนึงก็คือปลาแดกปลาร้านะคะพวกหมักดองปลาร้านี่จะขึ้นหนองได้สบายสิ่งที่ห้ามลูกค้าไม่ได้คือ เหล้าเบียร์บางคนก็ห้ามไม่ได้ปลาแดกปลาร้าส้มตำก็ห้ามไม่ได้แซ่บนะคะ คือคุณกินได้ไหมปลาหมึกฉันมาจากเมืองนอกฉันก็อยากกินอาหารทะเลแบบเมืองไทยอยากกินส้มตำเมืองไทย อาจารย์ต้องบอกก่อนนะคะทั้งลูกค้าและก็ นักเรียนหรือช่างกินได้ค่ะแต่คุณอย่าโทษช่างนะ ถ้าคุณกินไปแล้วคุณอย่าโทษช่างนะคะอันนี้เรื่องการกินนะคะเพราะถ้ามันเกิดหนองขึ้นมาโทษตัวเองค่ะเพราะเราบอกไปแล้วนะคะถ้ามันเกิดหนองเป็นอะไรขึ้นมาให้คุณไปทำอะไรคะ ซื้อยามาทานแก้อักเสบลดปวดลดบวมเพราะคุณไปกินมันก็ต้องเป็นแบบนั้นนะคะมันไม่ได้อยู่ที่มือช่างแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องดูแลตัวเองด้วยไม่ใช่ให้ช่างมันต้องมาดูแลตัวเองพอมีปัญหาอะไรก็มาโทษช่างโทษช่างไม่ใช่นะคะเพราะทุกอย่างคือเขาทำสะอาดไม่ว่าจะเข็มคนต่อคนไม่ว่าจะถุงมือเขาใช้สะอาดกันอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าคุณเป็นมีปัญหาในผิวคุณคุณต้องไปดูว่าคุณดูแลรักษาแผลดีไหม นะคุณทายาตลอดไหมคุณเช็ดน้ำเกลือหรือเปล่านะคะหรือว่าคุณไปกินอะไรหรือเปล่าคุณต้องดูตัวเองนะคะหรือมือสกปรกไปเอามือไปถูๆมันแกะแค่เกามันบ่อยๆหรือเปล่า นะคะต้องดูตัวเองสำรวจตัวเองด้วยนะคะหรือบางคนมีโรคประจำตัวบางคนเป็นเบาหวานเป็นมะเร็งเป็นอะไรเงี้ยโอเคแผลมันอาจจะมีปัญหามากกว่าคนอื่นๆนะคะอันนี้ก็ค่อยๆรักษาไปตามอาการนะคะโอเคอาจารย์ฝากไว้นะคะเสร็จแล้วอ่ะพอเสร็จปุ๊บรอบสองเช็ดอีกค่ะเอาสำลีนะคะใส่อะไรคะ ใส่น้ำเกลือเช็ดเห็นไหมแผลแห้งแล้วเห็นไหมคะแผลแห้งแล้วค่ะสำลีใส่น้ำเกลือเช็ดแผลแห้งอ่ะรอบที่สามภายในวันนั้นแหละค่ะให้เราทำอย่างนี้ประมาณ3 รอบแผลแห้งแล้วไม่มีอะไรแบบเยอะออกมาแล้ว10 นาทีทาบางๆอย่างนี้ค่ะเห็นไหมครั้งแรกอาจารย์ทาหนา2 รอบแรกอันนี้บางเลยนะคะบางเลยนี่ค่ะจบแล้วกลับบ้านได้ นี่คือแผลสวยแล้วแห้งสบายกลับบ้านได้แล้วค่ะนะคะให้ลูกค้านอนอย่างนี้ประมาณ10 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงแล้วแต่ให้ทาวิเพียนเฟิร์สเอดสักประมาณ 2-3 รอบจนกว่าแผลแห้งเราดูแลแห้งจริงๆแล้วเนี่ยให้ลูกค้ากลับบ้านนะคะโอเคคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากนะคะซื้อน้ำยานะคะ NK Super Clean 888 นะคะ มีสูตร for body กับ for face 2 สูตรนะคะ มันจะมีสูตรอ่อนโยนแล้วก็สูตรเข้มข้น 2 ขวดนะคะ ปกติ 3,900 บาท 2 ขวดตอนนี้อาจารย์ให้ 5,000 บาท แถมคลิปสอนฟรีแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ค่ะ สวัสดีค่ะ